ระดับน้ำในหมู่บ้านวันนี้ อ้าวเมียลูกกู ไปซะละ ไม่ต้อง ไม่เตอ อพยพอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวพาลูกเมียไปก่อนตัวผู้ชายอยู่พี่ เนี่ยฮะเนี่ยหลังบ้านต้นไม้ใหญ่ๆนี่ไงพี่ครับพี่ แล้วพี่เป็นไงยังอยู่ ช่วยกันเฝ้าแล้วกันพี่
นี่สุดเลยย่าย่าไม่อยู่แล้ว ปิดประตูเงียบเลย
ย่าไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
จะใช่ยากิ
แหมบอกเดี๋ยวมีการมาบอกนะว่า
กูเกิดมาเพิ่งเคยเจอเนี่ยเรือบนถนน น้ำท่วมขนาดนี้ฮะ
อืม แล้วแล้วแล้วมันไปท่วมถึงไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็ถึงเอวแล้ว
ไอ้เนี่ยมันมันเป็นพื้นที่ต่ำนะไอ้ตรงที่เราอยู่เนี่ยมันสูง
เออ
เฮ้ยขยะ
กูละเศร้า เห็นลูกเมียสภาพนี้
ตอนยิ้ม ตอนนี้ชอบชอบนะ